นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมโมหเวรักขติธัมมจารินตีณบัดนี้ อาตมภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา อันเป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อเป็นเครื่องสดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและวิริยะความภาคเพียรของท่านทั้งหลายผู้เป็นบริษัท ให้มีความเจริญงอกงามก้าวหน้าในทางพระศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายกว่าจะยุติลงด้วยเวลา พระธรรมเทศนากันนี้ให้ชื่อว่าธรรมะให้อะไรแก่เราอันเป็นตอนที่สอง ต่อจากตอนที่หนึ่ง ขอท่านสาธุชนทั้งหลายโปรดตั้งใจสดับรับฟังให้เกิดสติปัญญา จะได้แนวทางแห่งการปฏิบัติสืบต่อไป พระพุทธภาษิตที่ได้อัญเชิญมาตั้งไว้เป็นอุเทศณเบื้องต้นว่า ธัมโมหเวรคติธัมมจาริงแปลความว่า ผู้ใดปฏิบัติธรรมธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤตินั้น มีอรรถาธิบายเป็นปุพพาประดำดับดังต่อไปนี้ ธรรมะได้แก่พยัญชนะแปลว่าทรงผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว โดยอรรถะได้แก่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนเพื่อให้บุคคลทั้งหลายเว้นความชั่วแล้วประพฤติดีปฏิบัติชอบ ให้เกิดผลดีคือความสุขทั้งแก่ตนและแก่คนอื่น เมื่อกล่าวถึงธรรมะ คนโดยมากมักเข้าใจผิดคิดเห็นว่าธรรมะเป็นของจำเป็นสำหรับคนแก่เฒ่าเข้าวัยชรา ส่วนคนหนุ่มสาวยังไม่ควรเข้าหาธรรมะ คนที่อยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวมักสัมพันธ์อาสำคัญผิดคิดเห็นว่าธรรมะเป็นของคร่ำครึ ล้าสมัยไร้แก่นสารใช้การไม่ได้ไม่เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ตนเลย แต่ความคิดเห็นตามความเป็นจริงแล้ว ธรรมะเป็นของจำเป็นแก่คนทุกชาติทุกชั้นทุกวรรณะทุกเพศทุกวัย และแก่ทุกหมู่ทุกคณะ ตลอดจนถึงประเทศชาติและชาวโลก ในโลกนี้หรือโลกไหนก็ตามถ้าขาดธรรมะเสียแล้วจะหาความร่มเย็นสงบสุขไม่ได้ ความเจริญรุ่งเรืองก็ไม่มี ข้อนี้จะเห็นได้ชัด นับจำเดิมแต่เริ่มปฏิสนธิขึ้นในครรภ์ของมารดาจนตราบเท่าถึงวันตาย ถ้าเราท่านทั้งหลายไม่ได้รับธรรมะจากธรรมมารดาจากบิดาหรือจากคนอื่นแล้วเราจะไม่มีชีวิตอยู่ได้ หรือมีชีวิตอยู่ก็อยู่อย่างยากไร้ไม่ค่อยจะประสบความสุขเจอแต่ความทุกข์ไร้ความเจริญ กล่าวคือเมื่อเริ่มปฏิสนธิเข้าจุติในครรภ์ของแม่ ผู้เป็นแม่ขาดธรรมะคือขาดความเมตตากรุณาเห็นว่าการที่ทารกเกิดในครรภ์ของตนเป็นเหตุให้ตนต้องอับอายขายหน้า ทำให้ร่างกายนั้นไม่สวยงามเสียสวดทรง หรือด้วยเหตุอื่นก็ตามทีเถอะ และผู้เป็นแม่อันตั้งท้องก็อาจจะไปหาหมอเพื่อให้รีดหรือว่าฉีดยาทำให้เด็กในท้องนั้นเกิดแท้งแล้วก็ตาย หรือว่าอยู่ต่อมาอาจจะปล่อยให้จนคลอดออกมาแล้ว แต่ผู้เป็นบิดามารดาไม่เอื้อเฟื้อ กลับนำไปทิ้งหรือว่าขุดหลุมฝังเสียไม่บำรุงเลี้ยงดู เราผู้เป็นบุตรและธิดาก็คงไม่มีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ การที่เราท่านทั้งหลายได้มีอายุจนถึงปัจจุบันไม่ตาย เพราะว่ามารดาบิดามีธรรมะคือเมตตากรุณา คิดอุปการะบำรุงเลี้ยงดูจนเติบใหญ่นี้แหละ เด็กนั้น เมื่อเติบโตขึ้นอยู่ในวัยศึกษา ก็มารดาบิดาอีกนั่นละต้องการที่จะให้ลูกเต้าเหล่ากอของตนมีความรู้ก็ส่งให้เล่าเรียนศึกษาให้เกิดความฉลาดความสามารถ เพื่อจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อจะให้เป็นพลเมืองดีเป็นคนดีของตระกูล เป็นกำลังของประเทศชาติ หากเด็กคนนั้นมีธรรมะคือวิริยะมีความเพียรหรือว่ามีความอดทนที่เรียกว่าขันติ พร้อมทั้งมีคารวะคือความเคารพโสรจะ โสวจัสตาคือความว่าง่ายสอนง่ายเชื่อฟังคำสอนครูบาอาจารย์ มันศึกษาเล่าเรียนวิชาด้วยความตั้งใจไม่เกียจคร้านไม่นานนักก็จะมีความรู้มีความฉลาดสามารถจะเรียนสำเร็จสมประสงค์ เมื่อเรียนเสร็จแล้ว กุลบุตรกุลธิดาก็จักได้ใช้วิชาความรู้เป็นคุณประโยชน์แก่ตนเองโดยตรง ซ้ำยังเชิดชูวงศกุลและก็เป็นกำลังของประเทศชาติ ตรงกันข้าม ถ้าหากกุลบุตรนั้นขาดธรรมะคือวิริยะขันติคารวะโสวจัสสตาเหล่านี้ เด็กคนนั้นก็จักไม่สำเร็จในการเล่าเรียนศึกษา ขาดธรรมะก็จะไม่มีวิชาติดตัว เสียเวลาสิ้นเปลืองเงินทองพ่อแม่ที่ส่งเสียให้เราเรียนเปล่าๆซ้ำโตขึ้นก็จะโตแบบชนิดที่เรียกว่าโตฟักโตแฟงโตแตงโตน้ำเต้าโตเปล่าๆไม่มีแก่นสาร โตแต่เนื้อหนังมังสาสติปัญญาไม่โตกลายเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา ไม่เป็นที่พึ่งพาแห่งตนเองได้ ทั้งยังเป็นเหตุถ่วงความเจริญของประเทศชาติบ้านเมืองสังคมยังทำให้สกุลของตนเสื่อมสูญซึ่งความเจริญรุ่งเรืองอันควรมีควรได้ ผู้ออกจากบ้าน ไปทำงานณสถานที่ใดๆก็ตาม ทุกคนต้องมีธรรมะ ถ้าขาดธรรมะก็จะได้รับความทุกข์ร้อนความเสื่อมเสีย เช่น นั่งบนรถเมล์หากขาดธรรมะคือขาดสติความรู้สึกความระวังตัวเผลอเรออาจจะถูกล้วงกระเป๋า ผู้คนที่มีมิจฉาชีพก็นำทรัพย์ของเราไปเป็นเหตุให้สูญเสียเงินทองเกิดความเดือดร้อนเพราะเผลอไผลแห่งความไม่ระวังเนื้อระวังตัวผู้เดินทางไปตามถนนหนทาง หากขาดธรรมะคือความมีสติ ปล่อยใจให้เลื่อนลอยไปตามอารมณ์เมอนู่นมองนี่ ชมอะไรเพลินไปอาจจะถูกรถยนต์วิ่งไปมาชนหรือว่าทับบาดเจ็บล้มตายหรืออวัยวะพิการเหล่านี้ ผู้ทำการเกี่ยวกับสาธารณชนเนื่องด้วยหมู่คณะ ถ้าขาดธรรมะแล้วย่อมไม่สำเร็จประโยชน์กลับเป็นโทษเสียหายเดือดร้อน เช่นคนขับรถยนต์ ขาดธรรมะ คือมีแต่ความประมาทไม่สำนึกรับผิดชอบชั่วดีในการขับรถบนถนนหนทาง เป็นสิ่งล่อแหลมต่ออันตรายชีวิตคนทั้งหลายที่เขาเดินอยู่บนถนน เขาแขวนชีวิตไว้กับคนขับรถ และผู้ขับก็ขับด้วยความคึกคะนองอวดว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ ก็จะกลายเป็นเหตุให้รถชนคนอื่นเกิดผลเสียหายตามมามีตัวอย่าง คึกโครมตามหนังสือพิมพ์ข่าวสารบ่อยๆผู้เป็นโซเฟอร์หรือเป็นพนักงานขับหากไม่ตายก็ต้องถูกจับปรับโทษเสียทรัพย์เสียเวลา คนอื่นก็พอได้รับความเดือดร้อนเป็นแถวไปทีเดียว ในครอบครัว สามีภรรยาที่อยู่ด้วยกัน แต่หากขาดธรรมะก็อยู่ด้วยกันไม่ยืดไม่มีความสุขความสงบ เช่นสามีขาดธรรมะคือไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตไม่เห็นอกไม่เห็นใจลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ต่อกันประพฤตินอกว่าประพฤตินอกใจภรรยา ไปมีภรรยาลับไปมีภรรยาแจ้งไม่มีภรรยาเก็บภรรยาซุกซ่อน จากหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่จนนับไม่ถ้วนไว้ที่โน่นที่นี่ อย่างนี้ก็เป็นเหตุให้ภรรยาที่หนึ่งที่เรียกว่าภรรยาหลวงไม่พอใจ เสียอกเสียใจ ตัดพ้อต่อว่ากัน ทะเลาะวิวาทบาดหมางกัน ผลสุดท้าย ก็หย่าร้างเลิกแล้วต่อกันก็มีตั้งมาก สำหรับภรรยาก็เหมือนกันนั่นแหละ หากขาดธรรมะคือความซื่อตรงประพฤตินอกใจสามีไม่ทนุถนอมใจสามีแอบไปมีชู้ เป็นคนที่เรียกว่าเป็นเหตุให้สามีเสียใจเกิดแค้นขุ่นเคืองทะเลาะวิวาท ไม่รู้จัก รักษาทรัพย์สมบัติแห่งสามีที่หามาได้ในที่สุดอยู่กันไม่ยืดแยกทางกันเดิน นี่แสดงให้เห็นว่า แม้เฉพาะในครอบครัวก็เป็นเหตุเบื้องต้นต้องมีธรรมะกันแล้ว สถานชุมชนใดที่ใดขาดธรรมะ ย่อมไม่มีความร่มเย็นไม่มีความสงบสุขชีวิตไม่ราบรื่นมีแต่ความขมขื่นเดือดร้อนเหมือนแผ่นดินที่ลุกเป็นไฟ การปฏิบัติหน้าที่ราชการ ก็ต้องมีธรรมะ ผู้ทำราชการถ้าเป็นผู้น้อยก็ต้องมีธรรมะ เรียกร้องธรรมะจากผู้ใหญ่ อยากให้ผู้ใหญ่มีธรรมะคือเมตตากรุณาเห็นอกเห็นใจผู้น้อย แม้ผู้น้อยประพฤติบกพร่องพลั้งพลาดก็ว่ากล่าวตักเตือนสั่งสอนด้วยความหวังดี เมื่อผู้น้อยมีความสามารถในการงานหน้าที่ปฏิบัติเรียบร้อยไม่เฉยเมยรีบพิจารณาคุณงามความดี ผู้ใหญ่ก็ต้องคิดยกย่อง สมควรแก่ความดีที่ผู้น้อยทำ ผู้ใหญ่ไม่กีดกันไม่กดขี่ ไม่รังเกียจผู้น้อย ให้ความยุติธรรมเที่ยงตรงไม่รู้อำนาจแห่งความลำเอียงที่เรียกว่าไม่รู้อำนาจแห่งอคติ ถือเอาคุณงามความดีความสามารถในหน้าที่ของผู้น้อยเป็นสำคัญ อย่าไปถือว่าเป็นพรรคพวก ส่วนผู้ใหญ่ก็ต้อง เอาธรรมะ เหมือนกัน ผู้ใหญ่นี้ก็อยากจะให้ผู้น้อยมีความเคารพอ่อนน้อมขยันขันแข็งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเรียบร้อยซื่อสัตย์สุจริต ทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยต้องมีธรรมะเสมอกัน เรียกร้องธรรมะด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งหรอกที่จะปฏิเสธว่าไม่ต้องใช้ธรรมะในการบริหารงานร่วมกันเลย ในเมื่อกรณีพิพาทเกิดขึ้น จะพิพาททะเลาะเบาะแว้งโดยเหตุใดอันหนึ่งซึ่งจำเป็นจะต้องหาผู้พิพากษาตุลาการชี้ขาด ก็จำเป็นต้องปรารถนาผู้พิพากษาตุลาการที่มีธรรมะคือความเที่ยงตรง ให้ความยุติธรรมแก่สองฝ่าย ผู้ที่ผิดก็ต้องว่าไปตามผิด ผู้ที่ถูกก็ว่าไปตามถูก ยกย่องผู้ที่ถูกเพื่อให้เกิดเป็นกำลังใจ แล้วก็ลงโทษผู้ที่ผิดเพื่อให้เข็ดหลาบจะได้ระมัดระวังในการสืบไปเบื้องหน้า เป็นอุบายป้องกันไม่ให้คนอื่นประพฤติเอาเยี่ยงอย่างในทางเลวทรามอีกด้วย ในการปกครองประเทศชาติ ก็จำเป็นต้องอาศัยธรรมะ ประเทศชาติบ้านเมืองที่ดำรงรักษาเอกราชอยู่เป็นปกติสุขไม่ตกเป็นทาสของชาติอื่น อาศัยธรรมะคือความสามัคคี ความพร้อมเพรียงของคนในหมู่ของคนในคณะของคนในประเทศชาติ ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่นเป็นทหารก็มีหน้าที่ป้องกันรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติให้เหนียวแน่น ตำรวจก็มีหน้าที่รักษาความสงบภายในปราบโจรผู้ร้ายคนประพฤติมิจฉาชีพ ครูบาอาจารย์มีหน้าที่อบรมสั่งสอนแนะนำให้นักเรียนมีการศึกษาเล่าเรียนที่ดี นักเรียนก็มีหน้าที่ที่จะเล่าเรียนศึกษาตามคำแนะนำของครูโดยความตั้งใจไม่บิดพลิ้ว ชาวนาชาวสวนก็มีหน้าที่ทำนาทำสวนตามหน้าที่ของตนให้บริบูรณ์ พ่อค้าแม่ขายก็มีหน้าที่ ที่จะค้าขายโดยยุติธรรมไม่เอารัดเอาเปรียบ เมื่อเป็นดังนี้ทุกคนมีความสามัคคีกันโดยธรรมะปฏิบัติหน้าที่ของตนให้เรียบร้อยและดีที่สุดถ้าจะดีได้แล้ว ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติก็จะมีมา ความร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้น ความก้าวหน้า ของหมู่ชน ก็จะดำรงไว้ จะเป็นที่ ชอบอกชอบใจแก่คนทุกชาติที่มาเยี่ยมเยือน หากว่าประเทศใดชาติใด ขาดธรรมะคือความสามัคคีไม่มีแล้วช่วยไม่ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ของตนของตน ผลสุดท้าย ในไม่ช้า หมู่บ้านนั้น ถิ่นฐานย่านนั้นประเทศเมืองนั้นก็จะล่มจมเสียเอกราชเป็นทาสแก่เมืองอื่นในที่สุด การงานทุกชนิดกิจทุกอย่าง ถ้าขาดธรรมะแล้ว ก็ดำเนินไม่ราบรื่น ไม่สำเร็จเรียบร้อย ถึงความเสื่อมโทรมไม่รุ่งเรือง ท่านเปรียบว่าเหมือนดังต้นไม้ใบหญ้า ที่เป็นต้น เมื่อขาดฝนลมโชยก็มีแต่ร่วงโรยเหี่ยวแห้งอับเฉาตายไปในที่สุด เพราะอะไร ต้นไม้ต้องการน้ำที่จะบำรุงเลี้ยงต้น คนก็ต้องมีธรรมะที่จะกำกับสนับสนุน ให้เป็นไปโดยราบรื่นจึงจะสำเร็จเรียบร้อยสมปรารถนา เหมือนบรรดาพฤกษาชาติน้อยใหญ่ต้องการสายฝนสายน้ำบำรุงเลี้ยงต้นให้เขียวชอุ่มชุ่มชื่นงอกงามผลิดอกออกผล หรือเปรียบว่าเหมือนเครื่องยนต์กลไกก็ต้องการน้ำมันหล่อเลี้ยง ถ้าขาดน้ำมันหล่อเลี้ยงแล้วมันก็ไปไม่ได้ ผลสุดท้ายก็ติดขัด จอดนิ่งอยู่กับที่ไม่เจริญ ด้วยเหตุผลดังสาธกมานี้เป็นอันชี้ให้เห็นชัดว่าธรรมะจำเป็นอย่างยิ่งแก่ทุกสิ่งทุกคนทุกครอบครัวทุกหมู่คณะ เหมือนอาหาร แสงสว่าง อากาศ เป็นสิ่งจำเป็นแก่สิ่งที่มีชีวิตโดยทั่วไป ถ้าขาดธรรมะก็จะมีแต่ความเดือดร้อนทุกข์เข็ญไม่ร่มเย็นไม่สงบสุข เมื่อธรรมะเป็นของจำเป็นอย่างนี้ทุกคนจึงควรอบรมธรรมะให้เกิดให้มีเพื่อจะได้เลือกใช้ปฏิบัติให้เหมาะสมกับความจำเป็นตามสถานะ เราท่านทั้งหลาย ไม่ควรเหินห่างหรือหันหลังให้ธรรมะ ไม่ควรเบื่อธรรมะ ธรรมะนั้นเป็นของดี เราอย่าเบื่อธรรมะเหมือนเบื่อยาบางชนิด ยาบางชนิดมีรสขมขื่นแก่ลิ้นของตนเพียงไร ผู้เป็นโรคก็ควรจะต้องตั้งใจพยายามกินยานั้นเพื่อบำบัดโรคระงับทุกขเวทนาอันมีอยู่ และไม่ควรเบื่อยา เพราะบุคคลผู้เป็นโรคร้ายเมื่อเบื่อยาแล้วโรคจะหายได้อย่างไร ซ้ำร้ายผลสุดท้ายจะได้รับทุกข์ทรมานหรือไม่ก็ตายในที่สุด อีกประการหนึ่ง เหมือนบ่อน้ำเย็นใสสะอาดสามารถชำระล้างมลทินให้หมดจด ระงับความร้อนกระวนกระวายความกระหายได้อย่างดี บุคคลผู้มีความหิวกระหาย บุคคลผู้มีความเล่าร้อนเหนียวเนื้อตัว ก็ไม่ควรเฉยเมยเสียที่มาเจอน้ำอันสะอาด ไม่ควรจะเดินหันหลังให้แก่บ่อน้ำสะอาดนั้น เพราะถ้าบุคคลใดมาเฉยเมยเดินหันหลังให้แก่บ่อน้ำอันสะอาดแล้ว ความเศร้าหมองที่เปื้อนตัว ความหิวกระหายที่ครอบงำอยู่ ความกระวนกระวายที่ปกคลุมอยู่ จะระงับดับไปได้อย่างไร มันมีจะเพิ่มขึ้น เมื่อไม่หายร้อนไม่หายกระวนกระวายและจะไปลงโทษใครเขาเล่า จะไปโทษว่าบ่อน้ำไม่วิ่งตามเรามาหรืออย่างนี้มันก็ไม่ชอบด้วยเหตุด้วยผล ด้วยเหตุนี้แหละ บุคคลทั้งหลายก็เหมือนกัน ควรจะวิ่งเข้าหาธรรมะควรจะเดินเข้าหาธรรมะควรแสวงหาธรรมะเข้ามาขัดเกลา เกี่ยวกับชีวิตของตนตามฐานะที่ตนเป็นอยู่ ว่าเป็นพ่อค้าประชาชนข้าราชการพาณิชย์หรือว่าประกอบกิจเป็นชาวไร่ชาวสวนหรือว่าเป็นนักบวช ธรรมะนั้น ถ้ามองเผินๆก็อย่างที่กล่าวแล้วเป็นของขมขื่นน่าเบื่อหน่าย ไม่น่าบริโภคเลยมันไม่สดชื่น แต่แท้ที่จริงแล้วธรรมะเป็นของมีคุณมีประโยชน์อเนกอนันต์ละทิ้งไม่ได้ต้องปฏิบัติ ทั้งทั้งที่ธรรมะเป็นของจำเป็นเช่นนี้ก็ยังมีคนจำนวนมากเหลือเกินไม่เห็นคุณประโยชน์ของธรรมะ มองข้ามเลยเถิดไปก็มาก โน่นเมื่อได้รับความทุกข์เดือดร้อนก็จริงจังก็จึงจักจะเห็นคุณประโยชน์ของธรรมะบ้างหันมาพึ่งธรรมะบ้าง เข้าตำราว่า เมื่อแกงจืดแล้วจึงรู้คุณของเกลือ เมื่อยังไม่เจ็บไม่ไข้ก็ไม่มีใครรู้จักคุณของยาหรือว่าคุณของหมอ ข้อนี้สังเกตเห็นได้ชัด ถ้ามีการเชิญกันให้ไปฟังการบรรยายธรรมฟังปาปฐกถาธรรมเกี่ยวกับธรรมะ คนไม่ค่อยสนใจดอก หรือจะมีไปบ้างก็ ประปลายเต็มที่ ประเภทที่ประปลายเต็มทีแล้วเบาบางหลอมแหลมที่ไปกันนั้นก็ส่วนมากคนมีอายุคนแก่คนเฒ่า ส่วนคนเยาว์คนหนุ่มคนสาว หาทำยายาก และคนที่อยู่วัยหนุ่มวัยสาวนี่แหละที่จริงจำเป็นจะต้องมีธรรมะปฏิบัติธรรมะให้มากเพราะกำลังคึกคะนอง ยังต้องมีธรรมะเพื่อจะหล่อเลี้ยงชีวิตอีกยาวนานเพื่อเป็นเครื่องยับยั้งชั่งใจทำอะไรจะได้ไม่หุนหันพลันแล่น ได้คิดรอบคอบถ้วนทีแต่กลับหันหลัง ทิ้งธรรมะกันเสียนี่ ความจริงคนมีธรรมะนั้นมีอยู่สองอย่างคือ คนรู้ธรรมะหนึ่ง กับคนมีธรรมะหนึ่ง คนสองคนนี้ใครจะประเสริฐกว่ากันเรามาฟังวิจารณ์ คนรู้ธรรมะก็คือ ได้เรียนธรรมะมาก เรียนมากก็จำได้มากพูดจนคล่องทีเดียว ยกหัวข้อธรรมะอันโน้นมาอ้างอันนี้มาอ้างยกบาลีอรรถกถาที่มาเป็นคุ้งเป็นแขคล่องแคล่ว เพราะผลแห่งการค้นคว้า ทีนี้หันมาดูส่วนคนมีธรรมะ คือคนปฏิบัติธรรมจนได้คุณสมบัติอย่างนั้นอย่างนั้นจริงๆเป็นสมบัติประจำตัวเช่น หัดแผ่เมตตาจนกระทั่งจิตใจของตนเป็นคนมีเมตตาจริงๆไม่ใช่ว่ามีเมตตาเฉพาะคำพูด เมตตาจากใจจริง เมตตาที่อยู่ในใจจริงๆนี่แหละเขาเรียกว่าธรรมะจริง เป็นผลอันเกิดขึ้นในตัวจริง ธรรมะในตัวของเรานั้น มีด้วยกันสองประเภท คือธรรมะที่เรารู้กับธรรมะที่เรามี ธรรมะที่เรารู้นั้นเยอะแยะ แต่ธรรมะที่เรามีจริงๆคือที่เราทำได้จริงนั้นมีไม่เท่าไหร่หรอก มันก็เหมือนเงินที่เรารู้กับเงินที่เรามีนั่นแหละ เงินที่เรารู้น่ะเยอะแยะไป รู้ว่าธนาคารนั้นมีเท่านั้นล้านธนาคารนี้มีเท่านี้ล้านประเทศโน้นมีเงินเท่านั้นล้านเท่านี้ล้านเรารู้ นะส่วนเงินที่เรามีจริงๆนี่สิในกระเป๋าในคลังของเรานี้สิ มันมีไม่เท่าไหร่ ธรรมะก็เป็นอย่างนั้นแหละเรารู้เยอะแต่จะปฏิบัติให้มีจริงๆนั้นมันมีน้อย เงินที่เรามีน้อยนั้น เพราะอะไร ก็เหมือนดังว่า ความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับเรื่องธรรมะที่เราได้นั่นแหละ เงินที่เรามีนั้นน้อยกว่าเงินที่เรารู้ แต่ว่าเงินที่รู้นั้นมีค่าเพียงรู้เท่านั้น ไม่เป็นประโยชน์อะไรแก่เราเลยไม่ทำให้เราหายจนไปได้หรอก ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นเศรษฐีเพราะรู้ว่ามีเงินมากที่โน่นที่นี่ แม้ที่สุดเงินที่เรารู้ว่ามีมากๆที่โน่นที่นี่ก็ไม่ทำให้เราอิ่มท้องได้เลย เราจะต้องแปลสภาพเงินที่เรารู้นั่นแหละให้เป็นว่ามีเงินเสียก่อนเช่น เมื่อรู้ว่ามีเงินที่โน่นที่นี่เราก็ทำมาค้าขายประกอบการรับจ้างทำงาน แก่สถานที่นั้นๆ เช่นรู้ว่านายกมีเงิน มากแล้วก็มีไร่นา มาก เราก็เข้าไปรับจ้างนายกเอาเงินของนายกมาอย่างนี้ เขาเรียกว่า เอา เงินของเขามาเป็นเงินของเราเสียก่อนเพื่อจะใช้ได้ เงินมีนี้เท่านั้นที่จะช่วยเราจริงๆช่วยให้อิ่มท้องช่วยหายจนเอาออกมาใช้ได้ตามต้องการ ธรรมะแห่งคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกับเงิน เป็นธรรมะที่เรารู้ก็มี เป็นธรรมะที่มีอยู่ในตัวเราก็มี คนที่ศึกษาธรรมะไปมัวเพลินความรู้อยู่คิดว่าเมื่อตนท่องจำได้แล้วพูดเก่งไปพูดธรรมะที่ไหนคนฟังฟังแน่นขนาดทุกที เพียงเท่านี้ก็เลยคิดเผลอตัวว่าตัวเองมีธรรมะ อย่างนี้เขาเรียกว่า ยังไม่เป็นการถูกต้อง ความจริงนั้นธรรมะที่จำได้แล้วเอามาพูดให้คนอื่นฟังเป็นคุ้งเป็นแควพูดคล่องยังกันน้ำตกจากภูเขา เรียกว่าตกไม่ยอมหยุด นั่นเป็นการพูดธรรมะที่ตัวรู้ คนที่เราเห็นว่าเป็นคนธรรมะธรรมโมแล้วยังทำความชั่วช้านั้นเพราะอะไรล่ะ เป็นคนประเภทที่รู้แล้วล่ะไม่ได้ทำคือรู้ธรรมะ แต่ไม่มีธรรมะ ประเภทนี้มีมากสังเกตดูให้ดี ธรรมะที่มีนั้นแก้กิเลสได้ ทำให้คนดีขึ้นได้ ดีมากดีน้อยสุดแท้แต่ธรรมะที่มี ส่วนธรรมะที่รู้แก้กิเลสไม่ได้หรอกอย่างมากก็ทำให้เกิดความรู้เท่านั้นหายจากความรู้ไม่ได้เลย แต่ยังแก้กิเลสไม่ได้เหมือนคนไข้ได้ตำรายามาแล้วดีใจ แต่ยังไม่ได้ต้มกินแก้รักษาโรคแล้วโรคมันจะหายอย่างไง ธรรมะมีประโยชน์ดังกล่าวแล้วยังคุ้มครองรักษาผู้ปฏิบัติตามไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว บันดาลให้ผู้ปฏิบัติมีความสุขความเจริญเหมือนร่มคันใหญ่ ผู้ใดมีไว้กลางกั้นในเมื่อฝนตกแดดออกร่มนั้นก็คุ้มกันไม่ให้เปียกฝน และไม่ให้ถูกแดดเผาร่างกายให้ไหม้เกรียม ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมะก็ย่อมคุ้มครองผู้ปฏิบัติให้เกิดความสุข ดังได้กล่าวมาโดยนัยยะหัวข้อตัวอย่างต่างๆกัน ในที่สุดแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในหัวข้อเรื่อง ธรรมะให้อะไรแก่เราบ้าง ต่อจากตอนที่หนึ่งคือตอนนี้เป็นตอนที่สอง เห็นว่าเป็นการสมควรแก่เวลาเทศนาวสาเนในที่สุดแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนา ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และอำนาจบุญกุศล ทั้งหลายที่มีอยู่นี้ จงมารวมกันเป็นตบะพลวะปัจจัยรักษาบรรดาสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจงบำราศไป และขอให้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละพร้อมทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจ มีดวงจิตสถิตมั่นในสัจธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า สามารถจะโน้มน้าวตนให้พ้นจากทุกข์อันเป็นสุขไพบูลย์ กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าโน้น รับประทานวิสัชนามา ก็พอสมควรแก่เวลาขอยุติพระธรรมเทศนาแต่เพียงนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปันนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุ วันโน สุขังพลัง